สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่มีหนาวทนายเจมส์ทวงความยุติธรรมให้เก้าเกริกพลเพลงยอดวิวสามร้อยห้าสิบล้านซอโดนเรียกคืนรายได้ทั้งหมดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์พร้อมด้วยเดินทางมายื่นฟ้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเรื่องที่มีประเด็นกับเก้าเกริกพลอดีตนักร้องเพลงค่ายได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งเก้าเกริกพลเพชรรัตน์นักร้องชายในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวพร้อมด้วยนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์ยื่นคำร้องต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญาให้เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นผู้แต่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวและเจ้าของค่ายเพลงชดใช้ค่าละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงและดนตรีกรรมเก้าเกริกพลตามพรบลิขสิทธิ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กรณีที่เจนนี่ได้บันทึกเสียงร้องของเก้าเกริกพลถ่ายทำมิวสิกวิดีโอและได้เผยแพร่จนมียอดวิว YouTube กว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านวิวแต่ไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์นักแสดงให้กับเก้าเกริกพลโดยเรียกร้องให้ชดใช้เงินจำนวน สาม ล้านบาทอ้างอิงจากยอดวิว YouTube ที่คาดว่าเจนนี่จะได้รายได้จาก YouTube ประมาณ สิบ ล้านบาทและเคยตกลงกับเก้าว่าจะแบ่งรายได้ให้ เจ็ดสิบ สามสิบ ทนายเจมส์ระบุถึงพรบลิขสิทธิ์ในหมวดลิขสิทธิ์นักแสดงตามมาตรา สี่สิบห้า ที่ระบุถึงการบันทึกและเผยแพร่ผลงานนักแสดงนักแสดงต้องได้รับค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรมหากไม่มีการจ่ายค่าตอบแทนถือว่าเป็นการละเมิดตามมาตรา ห้าสิบสอง และเรียกร้องค่าชดเชยได้ตามมาตรา หกสิบสี่ โดยจะอ้างถึงพรบแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ระบุถึงการร่วมกิจการตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่ก่อให้เกิดรายได้ถึงแม้ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรก็สามารถฟ้องร้องได้นอกจากนี้ยื่นฟ้องต่อศาลในวันนี้แล้วทนายเจมส์ยังร้องต่อศาลให้ออกหมายเรียก YouTube เผยแพร่ข้อมูลรายได้เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานในการเรียกร้องค่าชดเชยและวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้จะยื่นคำร้องต่อ YouTube เพื่อแจ้งถึงการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงของช่องเพลงค่ายได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นโดยทั่วไป YouTube จะมีการเรียกคืนรายได้หรืออาจมีการปิดช่อง YouTube ที่ละเมิดลิขสิทธิ์อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ